สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้นะครับครูมวลจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเดินเที่ยวกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งมกรานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ จงมีแต่ความสุขนะครับ คิดอะไรขออะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมหวังอะไรอยากได้อะไรก็ขอให้ได้กันอย่างที่ต้องการแล้วก็สมหวังนะครับผมใครอยากได้ของเล่นก็ขอให้ได้อย่างที่ต้องการแล้วแล้วก็อย่างที่หวังไว้นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวครูมวลนะครับจะพาเพื่อนไปเดินที่คลองโอ่งอ่างนะครับ แล้วก็ไปดูว่าคลองโอ่งอ่างนี้นะครับ จะมีความสวยยังไงบ้างนะครับได้ข่าวว่าจะมีกราฟฟิตี้ที่สวยครับมีวิวถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วเนี่ยปิดท้ายด้วยการไปเดินที่ตลาดมืดคลองถมเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ครูมวลจะมีอะไรมาอวดเพื่อนกันแล้วไปดูว่าคลองถมนี่จะมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะไปกันเลยครับผม
อ่ะมาถึงก็เจอของกินก่อนเลยครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนกับเป็นอาหารเกาหลีครับผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเนี่ยนะครับแต่ว่าน้องชายเขาแวะซื้อนะครับ ก็เลยกินด้วยกันนั่นแหละนะครับ อร่อยดีนะเพื่อนๆนะนะครับผม มันๆเผ็ดๆนะครับ ราคาก็ พอไปพอมานะครับก็ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะมีร้านขายของกินอีกเพียบเลยครับเพื่อนๆครับก็ในวันปีใหม่เนี่ยนะครับก็ยังคงมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับ มาขายของนะครับแล้วก็ยังคงมีคนมาเดินเล่นมาเดินถ่ายภาพนะครับมา ซื้อนู่นซื้อนี่กันซึ่งก็บรรยากาศก็ยังคงคึกคักอยู่นะครับแต่พ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะบางตาบ้างนะครับเนี่ยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกฝั่งที่เป็นกราฟฟิตี้เนาะ จะเรียกว่ากราฟฟิตี้ได้ไหม เพราะว่าเป็นการเขียนกำแพงเนาะก็ผสมผสานกันนะครับระหว่างงานกราฟฟิตี้กับงานวาดกำแพงนะครับเอาไว้ถ่ายภาพกันสนุกๆนะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศ แล้วในคืนนั้นเนี่ยนะครับ อากาศก็จอกแนวแบบเย็นๆเล็กๆด้วยและนี่ครับเพื่อนๆครับจะมีร้านขายของเล่นอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านในตำนานเลยนะ ผมก็ว่าจะเดินเข้าไปถ่ายให้เพื่อนๆดูแต่ว่าเนื่องจากว่ามันถ่ายไม่ได้เนาะพี่ก็ห้ามถ่ายนะครับ ทีนี้ก็อันนี้ครับบรรยากาศในภาครวมของคลองโอ่งอ่างของเรานะครับตรงที่เป็นคลองน้ำตรงนี้เนี่ยมีเรือด้วยนะ มีการพายเรือกันด้วยนะครับแต่ตอนผมถ่ายไม่รู้เรือไปไหนหมด <laughs> นะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยงามครับเพื่อนๆครับเหมาะกับการที่จะมาถ่ายภาพมากๆนะครับมีกล้องสักตัวนะเลนส์ดีสักอันนะครับนางแบบสวยๆนะเพื่อนๆนะโอ้โหถ่ายกันสนุกครับผม โดยเฉพาะกลางคืนนี่ไฟแสงสีมันสวยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเสร็จจากภารกิจตรงคลองโอ่งอ่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเดินไปที่คลองถมกลางคืนกันนะครับหรือว่าตลาดมืดของเรานะฮะ
โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้ก็นะครับเป็นบรรยากาศของคลองโอ่งอ่างของเรานะครับก็มีของกินมากมายแต่ว่าในช่วงวันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดปีใหม่นะเพื่อนๆนะของอาจจะมีไม่ค่อยเยอะแม่ค้าอาจจะมาน้อยแต่ผู้คนก็ยังคงมาถ่ายภาพ ยังคงมาเดินเล่นกันอยู่นะครับบรรยากาศก็ดีนะฮะอากาศก็ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปนะครับทีนี้เราก็จะไปที่คลองถมตลาดมืดกันเดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดตกันว่า ในวันปีใหม่วันที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะมีแม่ค้ากี่ร้านพ่อค้ากี่ร้านและจะมีของขายอะไรบ้างสำหรับวันนี้เนี่ยผมตั้งคอนเทนต์นะว่าผมอยากได้เป็นของเล่นที่เกี่ยวกับ Predator นะครับผมกับ Predator ไปดูซิว่าผมจะได้อะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับผมแล้วไปดูกันว่าตลาดวันนี้เนี่ยจะมีของมาขายเยอะไหมเดี๋ยวไปดูครับเพื่อนๆครับผมไปกันเลย let's go
อ่านะครับพอมาถึงที่ตลาดมืดของเราแล้วครับเพื่อนๆก็เจอร้านนี้ร้านแรกเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็มีของขายอยู่นะเพื่อนๆนะวัน นี้เนี่ยยังมีพ่อค้า แม่ค้านะครับมาขายของกันอยู่นะครับแต่ก็อาจจะบางตาบ้างนะครับ แต่ในคืนเนี่ยในในคืนคลองถมกลางคืนเนี่ยในวันนั้นเนี่ยโอ้โหราคานี่แบบ สุดยอดอะนะครับผมราคาถูกมากๆนะครับคือปกติก็ราคาถูกอยู่แล้ว นะครับพอมาเป็นในวันปีใหม่เนี่ยนะครับ ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ยังลดให้เราอีกโอ้โหคือสุดยอดมากๆนะครับและยิ่งถ้าซื้อเยอะ ก็ลดไปอีกนะนะครับเหมือนเอาของมามาเลยหลังมาลดราคากันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับมีรถมีอะไรขายเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะมี อย่างสมมติพ่อค้าอาจจะหายไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแน่ นี่ครับ เยอะแยะมากมาย นี่ครับเจอของดีนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนทันบ้างหรือเปล่านะครับไอ้ตุ๊กตาที่ ในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวเล็กๆสักประมาณสัก สักสามนิ้วสี่นิ้วนี่ถ้าเอาไปพันกันลวดนี่เล่นทอยเส้นเลยนะ <laughs> โอ้ถ้าใครเคยเล่นนี่อายุนี่ใช้ได้เลยนะครับเหมือนไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ไอ้โหลเนี้ย นะครับ มันน่าจะเป็นอันอันเล็กด้วยป่ะผมจำได้ว่าก่อนมันอันใหญ่กว่านี้นะนะครับหยอดเหรียญไปแล้วมันจะมีเพชรมีหมากฝรั่งในนั้นนะครับ ก็ทั่วๆไปครับหลักๆจะเป็นของที่จิปาถะมากกว่านะครับ เนี่ยก็คือมาลื้อมาค้นสนุกสนุกกับเพื่อนๆเนี่ยพวกกาจะปองพวก ของที่อยู่ในในถุง ยี่สิบ สามสิบ เยอะมากครับในในคืนนั้นนะครับอืม นี่ครับบรรยากาศรอบๆเห็นไหมครับ คือในแต่ละร้านเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาอาจจะเอาของมาไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ แต่แต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยโหราคามาถูกจริงๆเพื่อนๆและอย่างที่บอกครับคอนเทนต์วันนี้คือเราต้องตามหา <laughs> ของเล่นอะไรที่เกี่ยวกับ Predator กับ Alien หรือว่า เอ วี พี นะครับเพราะว่าผมจะทำรีวิวนะครับที่เกี่ยวกับ เอ วี พี ก็เลยมาหาพ็อปมาหาอะไรเพิ่มนิดนึง นะครับแต่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ <laughs> นะครับจะหนักไปทางพวกกระจับปองเหมือนเดิมนะครับจะเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วราคาก็ถูกจริงๆนะครับ นี่ เนี่ย เห็นไหมครับบรรยากาศรอบๆก็ยังคงคึกคักนะเพื่อนๆนะนะครับผม นี่ครับ ทีเด็ดเพื่อนๆ และแล้วผมก็งานเข้านะฮะ งานเข้าแท้ๆเลยนะครับเจอสองอันเนี่ย เนี่ยอย่างอันนี้ราชินีเอเลี่ยนเนี่ยราคาดีมากนะครับกับเนี่ย Predator เอ วี พี <laughs> นะครับผมราคาดีมากนะครับ แล้วก็จะมีของเยอะแยะมากมายนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่อะไรนะ Pacific Rim ใช่ไหมนี่สวยนะครับเนี่ยราคาก็ดีนะครับ ไอ้อะไรนะยิปซีเดนเจอร์อะไรนะผมก็ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่นี่ ชิลิวอ๋อ ไม่รู้งานอะไร แต่สวยดี นี่นี่อีกอันหนึ่งที่ผมแบบเห็นแล้วแบบผม ว้าวเลยนะครับ ก็คือนี่เจ้าตัวนี้ อื้อหือ มันสวยมากนะเพื่อนๆนะตอนแรกนะผมเห็นในเพจในในภาพผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้พอเห็นตัวจริงเฮ้ยมันสวยจังเลยอะ ราคาก็ดีนะครับแล้วก็มีพวกเนี่ยเจ้า ซอยไหมซอยเรือเป็นสัตว์ประหลาดที่เกี่ยวหุ่นยนต์อะไรไม่รู้เนี่ยแต่มัน detail ดีจังเลยนะครับ แล้วผมก็งานเข้าอีกแล้วนะครับ แต่นี่รู้สึกจะเป็นงานเนก้าของ Predator ยุคแรกๆมั้งนะครับ เนี่ยถัดมาก็จะมีของโชโดพวกไรเดอร์พวกงาน เซนไตพวกงานแนวญี่ปุ่นอ่ะเยอะแยะมากมายครับมี ดี เอ็กซ์ ด้วยนะครับเนี่ยสารพัด แต่รู้สึกว่าราคาบางอย่างก็ราคาลงนะเพราะเขาเอามาเซลล์ด้วยนะครับ นี่พวก Figuarts นะครับเนี่ยโชโดเนี่ยเยอะมากเลยโชโดนี่ราคาดี นะครับ นี่เพียบเลยเนี่ยไหมครับไอ้เจ้างาน อะไรนะไอ้ทันจิโร่อะไรเนี่ยนะครับราคาดีนะปกติมันตัวละหกร้อยกว่าใช่ไหมนี่ตัวตัวละสามร้อย นี่นะครับ Figuarts ใหม่ๆก็มีเห็นไหมครับเนี่ยพวกอุลตร้าแมนพวกไรเดอร์เนี่ยใหม่ๆเลยที่อยู่ในเพจเลยนะครับราคาก็โอเค ดี เอ็กซ์ เยอะแยะมากมายนะครับ อ่าตัดกลับมาก็เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับที่เกี่ยวกับ อ่าพวกงานกระจับปองงานถุงนี่เพื่อนๆอันนี้ทีเด็ดนะครับทีเด็ดเลย ผมถามว่าคันละเท่าไหร่เขาบอกคันละห้าสิบผมเลยเฮ้ยปกติผมเคยเจอคันละร้อยไงไอ้รถถังพวกนี้นะครับ คันละห้าสิบเนี่ยถ้าซื้อห้าคันขึ้นไปลดอีกนะโอ้โห ราคาดีมากนะครับ เนี่ยผมเลยแบบเออมาเล็งๆไว้เขาท่าดีเหมือนเพื่อนๆ detail รายละเอียดมันดีมากเลยนะเห็นมันเล็กๆแบบนี้ บางคันที่มันเป็นแบบเปื้อนโคลนเปื้อนฝุ่นเนี่ยเขาทำออกมาที่แบบโอ้โหสุดยอดอะนะครับแต่สเกลมันเล็กมากนะครับจิ๊บจอยมาก สเกลก็น้อยมากก็เหมาะเอาไว้สำหรับเอาไว้เล่นกับงานฉากครับผม การทำไดโอเล่นอะไรพวกนี้เหมาะเลยนะครับนี่ นะครับก็ยังคงคึกคักเนาะพ่อค้าแม่ค้าคนขายก็ยังคงมาเยอะแยะมากมายนะครับ นี่อีกร้านนึงนะครับถัดออกมานะฮะ ที่อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่าจะหนักไปทางเกี่ยวกับจิปาถะ นะครับพวกซอฟพวกกระจับปองนี่นี่ ชาลีบันอ๋อ นะครับซอฟชาลีบัน กินจัง <laughs> น่ารัก นี่ครับมันก็หลากหลายครับเพื่อนๆนะครับราคาก็มิตรภาพกับก็อดซิลล่านี่นะครับผม ไม่รู้งานอะไรนะแต่จำได้ว่าเหมือนว่าเป็นงานกล่องนะครับแต่ว่าตัวนี่เหนียวเหนอะเลยนะ <laughs> ก็อดซิลล่าตัวเหนียวนะครับนี่ นะครับเสียดายเนาะว่าเขาลงสีไม่ค่อยละเอียดนะครับ detail มันดีนะงานพวกนี้ นี่ครับผม โซเบนนี่โอ้โห ถ้าคนเล่นนี่เห็นนี่คงจะกรี๊ดอยู่นะครับ เสียดายนะไองานพวกนี้มันไม่ค่อยทำมาให้มันเป็นชิ้นเป็นอันดีๆนะผมเองก็อยากได้นะไอพวกโซนเบนวิสเปกเตอร์เนี่ยนะครับ นี่ครับบรรยากาศในภาครวมมีตรงซอยตรงกลางนะครับ ก็ยังมีบางล็อกที่มันให้หายไปคือพ่อค้าเขามาไม่เต็มนั่นแหละนะครับแต่ในภาครวมมากันเยอะ นี่ครับเพื่อนๆตัดมาตรงมุมมืดๆหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าร้านอะไรยังไงแต่ว่าเขา เขาเอาของมาเลเยอะมากนะครับ เนี่ย พวกซอฟอะไรพวกนี้นะครับราคาดีมากนะครับ และอยู่ตามแบบกระบะอยู่ตามตะกร้าเนี่ยนะครับพวงกุญแจมดแดงพวงกุญแจโงกุลพวกนี้อันละยี่สิบนะครับแล้วมีนี่มีเกมนี้ด้วยเกมตลับนะครับ เนี่ย ที่อยู่ในตะกร้าอยู่ในกระบะแบบนี้อันละยี่สิบบาทนะเพื่อนๆนะ จะมีบางอันก็มีสามสิบบ้างแล้วก็นี่พวกซอฟบิ๊กซอฟอะไรเยอะแยะมากมายร้านนี้ไม่รู้มันเป็นร้านอะไรนะครับ แต่เขาเอามาเลเยอะมากร้านเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย ขายสองฝั่งเลย เนี่ย เยอะมากเลยนะครับคนมาซื้อก็เยอะ อย่างที่บอกเพื่อนๆนะมาตลาดนี้ต้องป้องกันให้ดีๆนะนะครับใส่แมสนะครับ ไอ้พวกบรรดาเจลหรือสเปรย์เนี่ยพกติดตัวมาเลยนะครับผมเนี่ยนะครับพอรื้อเสร็จค้นเสร็จเนี่ยฉีดกันสนุกสนานนะครับ นี่นะครับของนี่โอ้โหมาเร็วมาเอามาเซลมาเร็วเลยล่ะ <laughs> นะครับเนี่ยเยอะเลยนะฮะ ตาดีได้ตาร้ายก็ยังได้อยู่นะครับ <laughs> แล้วแต่คนชอบครับของพวกนี้เนาะนะครับ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต้องประทานอภัยเพื่อนๆนะถ้าอาจจะแบบ เวียนหัวการถือกล้องของผมนิดนึงครับเพราะว่าผมใช้มือถ่ายเลยเนาะผมไม่ได้มีไม้มีอะไรเลยนะครับก็จะพยายามเดินให้มันให้นิ่งที่สุด <laughs> อ่ะโอเคนี่ก็มาเติมพลังนิดนึงครับเพื่อนๆครับเพราะว่าหมดแรงแล้ว นะครับร้านนี้นี่ได้ข่าวว่าคนต่อคิวซื้อกันเยอะมากแล้วก็ร้านลูกชิ้นเมื่อครั้งที่แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยจัดมาหนังไก่กับชีสนะครับนี่ก็คือบรรยากาศในภาครวมนะเพื่อนๆนะก็ ตอนนี้คือดึกแล้วนะครับประมาณ สามทุ่มกว่าแล้วนะครับก็ยังคงมีคนเดินมาเรื่อยๆนะครับตลาดโอเคมาก
โอเคครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคุณมวลกลับแล้วนะครับวันนี้เนี่ยได้มาหนึ่งถุงนะครับผมเป็นของน้องชายของผมผมได้ของมานิดเดียวนะครับได้ไม่ค่อยเยอะอะไรมากมายนะครับสรุปสรุปนะเพื่อนๆนะตลาดนะครับวันนี้วันที่หนึ่งเนี่ยมกราหกห้าเนี่ยนะครับยังมีพ่อค้าแม่ค้าอยู่นะครับแต่อาจจะบางตานิดนึงนะครับผมก็คิดว่าในสัปดาห์หน้าทุกอย่างก็น่าจะกลับมาแล้วนะครับของก็จะมีเหมือนเหมือนกับเมื่อครั้งที่แล้วเลยนะครับแต่ก็จะมีบางอย่างที่ราคาถูกลงนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขามาลดราคากันนะครับผมเอาทีนี้เนี่ยเพื่อนๆมาตลาดแบบนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับพก เจลนะครับล้างมือให้เรียบร้อยนะครับล้างพกมือเจลไอเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็แมสนะครับเตรียมมาให้เรียบร้อยเนี่ย วันนี้เนี่ยผม เนี่ยผมเตรียมแมสมาด้วยอีกอันหนึ่ง นะเดี๋ยวผมเอาเนี้ยออกเลย
นะครับเนี่ยผมทิ้งเลยอันเนี้ย แล้วก็ใช้อันใหม่ อ่าเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนแมสเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆนะนะครับอาจจะดู
วายนิดนึงนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับครูมวลชวนรีวิวก็จะมา บอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตเข้าของก็จะมีคงขายอยู่นะครับมากมายที่คลองถมกลางคืนนะครับตลาดมืดเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วกลับบ้านกัน